สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคอีสานตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีครับพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นบ่ายวันอังคารที่ยี่สิบแปดเดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มาเบิ่งกันครับสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่นครับบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ลมก็สิเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้กำลัง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีกเจ็ดมื้อข้างหน้าครับท่านผู้ชมบริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าเดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ บริเวณภาคอีสานตอนล่างก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ลมก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้กำลัง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสามฮอดสามสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสามฮอดยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับหลังจากนั้นครับท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับบริเวณภาคอีสานตอนล่างที่มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นครับร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งลมก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้กำลัง สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดปกคลุมครับอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสองฮอดสามสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ สำหรับช่วงนี้ครับท่านผู้ชมตั้งแต่สิ้นเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคม ก็ให้ท่านผู้ชมระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนฟ้าคะนองเนื่องจากว่าช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นครับ และก็ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคอีสานตอนล่างได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน